สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีทุกคนนะคะ คุณกำลังฟัง Cryptoverse Podcast กับดิฉันชัชยาค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 9 เดือน 9 เลขสวยมากเลย สวยพอๆกับ Terra Classic นะคะที่ตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นเศรษฐีน้อยๆกันแบบงงๆไปก็มีนะคะ หรือว่าบางคนก็จะบอกโอ๊ยไม่เอาหรอกเหรียญซิ่งขนาดนี้ไม่กล้าที่จะเข้าไปเสี่ยงนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับ story ของ Terra Luna ให้เพื่อนๆฟัง เรามาลองรำลึกอดีตที่เพิ่งผ่านพ้นไปกันได้ บอกเลยมันไม่กี่เดือนเองนะ ก่อนที่เราจะโยงมาถึงปัจจุบันเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Luna แล้วอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไป นะคะ ก็เรียนขอเท้าความให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเหรียญตระกูลดังเหรียญนี้กันก่อนเลย ต้องบอกว่า Terra Luna เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ล่มสลายขึ้นเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม เชื่อหรือเปล่าคะว่า Luna เนี่ยเป็นเหรียญที่ใหญ่ติด 10 อันดับแรกของคริปโตทั้งโลกนะ จากทั้งหมดประมาณ 20,000 กว่าเหรียญ คือตอนนั้นเขาดังมากถึงขนาดที่ว่าโดควอนน่ะซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์เนี่ย โอ้โห ใครๆก็พูดถึงนะคะ เพราะว่า โอ้โห ศาสดาแห่ง Terra Luna เลยนะ แล้วอายุเขาก็ยังไม่เยอะด้วย เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่คนในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยต้องพูดถึง แล้วก็จับตามองอนาคตของเขาด้วยนะคะ รวมไปถึงการเติบโตของเหรียญด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีท่าทีว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะจบลงหรือว่ามันจะล่มสลายลงในสภาพอย่างที่เราเห็นน่ะนะคะ แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงมันมีคนออกมาพูดนะเยอะนะคะ พูดถึงโอกาสที่จะล่มสลายหรือว่าโอกาสที่มันจะเกิดวิกฤตเนี่ยมี แต่กลายเป็นว่าในตอนนั้นนะใครก็ตามที่ออกมาแตะในเรื่อง Terra Luna ที่ออกไปทาง negative เนี่ยอยู่ยากนะคะ เพราะว่าอะไร โอ้คอมมูหรือว่าสาวกของ Terra Luna นี่คือเยอะมากจริงๆนะคะ ซึ่งนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าระบบนิเวศของบล็อกเชน Terra เนี่ยอยากให้เข้าใจก่อนว่ามันมี2เหรียญหลักนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่งง เหรียญแรกก็คือ UST UST เนี่ยเป็นเหรียญ stablecoin ประจำเครือข่ายของ Terra ซึ่งจะมีเหรียญ Luna หนุนหลัง UST นะคะ ผ่านกลไกที่มันเป็นแบบอัลกอริทึม ที่เขากำหนดไว้เนี่ยให้มันผูกกับเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาดอลลาร์สหรัฐมาหนุนหลัง UST นะคะ แต่ใช้เป็นการเทียบมูลค่ากับ UST แต่ตัวที่เอามาหนุนหลัง UST เนี่ยคือเหรียญ Luna นั่นเอง นะคะ ก็จะ ให้มูลค่ามันอยู่ที่ 1 UST เทียบเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดวิกฤตขึ้นก็เนื่องมาจากว่าไอ้เจ้า UST เนี่ยค่ะมันไม่สามารถที่จะคงมูลค่าหรือว่าเทียบมูลค่าไว้ได้เท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐ มันก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นนะคะจากผู้ที่ถือเหรียญ UST แล้วก็เทขายออกมานะคะเทขาย UST ออกมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดมันไปกระทบกับตัวเหรียญลูน่าตามไปด้วยนะคะ ดิฉันอยากจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าเหตุการณ์ล่มสลายของระบบนิเวศเทอร่าลูน่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงนะคะ ดิฉันต้องบอกว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยช็อกไปตามๆกันเลยนะคะ คือดิฉันเนี่ยจำได้แม่นมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคมถามว่าโอ๊ยทำไมดิฉันจำได้แม่นเลยนะพูดถึงเมื่อไหร่ก็จำได้เมื่อนั้นเพราะว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในตอนที่ดิฉันเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกับบริษัทนะคะทริปนั้นใหญ่มากนะคะต้องบอกว่าขำๆนะคืออึดอัดมากตอนนั้นเพราะปกติเนี่ยมอนิเตอร์ข่าวเนี่ย 24/7 แทบจะ 24 ชั่วโมงเนี่ยจำได้แม่น แล้ววันนั้นอ่ะคันไม้คันมือคือไม่ได้ทำข่าวเรื่องนี้เลยแต่ไม่เป็นไรนะคะดิฉันมีทีมงานอยู่ในไทยมีน้องๆโชคดีมากน้องๆทำงานแทนนะก็ประจำกองบรรณาธิการเกาะติดเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีเลย เหตุการณ์วันนั้นก็คือว่า ตัว stablecoin UST เนี่ยมันไม่สามารถที่จะคงมูลค่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐไว้ได้มันก็ค่อยๆหลุด peg นะคะหรือว่าราคาค่อยๆหลุดจาก1ดอลลาร์นะค่อยๆหลุดออกมา พร้อมๆกับความเสียหายของนักลงทุนนักลงทุน panic มากในตอนนั้นก็แห่เทขาย UST นะคะ ยิ่งขายออกมาเท่าไหร่นะคะมันก็ทำให้ไอตัวราคาเหรียญ UST เนี่ยมันหลุด peg พอหลุด peg นะอัลกอริทึมของมันก็ทำงานนั่นก็คือไปสั่งให้เกิดการผลิตเหรียญลูน่าออกมาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะราคาเหรียญเนี่ยไม่ได้ลงแค่ UST เท่านั้นนะคะแต่เหรียญลูน่าเนี่ยมันถูกผลิตออกมาเยอะมากขึ้นนะคะก็คือ supply มันออกมาเยอะขึ้นคนก็แม่งก็ขายนะคะราคาก็ดิ่งนรกตามกันสุดท้ายกอดคอกันลงทั้งคู่เลยทั้ง UST ทั้งลูน่านั่นเองค่ะคุณผู้ฟังค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าอ้าว พอมันเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ย มันไปยังไงต่อนะคะ ปรากฏว่ามันก็มีกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะกู้ชีพนะคะให้ ลูน่าเนี่ยกลับคืนมานะคะ วิกฤตในตอนนั้นเนี่ยมันเสียหายหนักมาก มันทำให้ ความเชื่อมั่นของผู้คนในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหดหายไปหมดเลยนะคะ Stablecoin ก็โอ้โหสั่นคลอนและกระทบไปกระทั่ง USDT USDC นะคะ ช่วงนั้นโอ้โห panic กันมาก และที่สำคัญก็คือว่าการล่มสลายของมันเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นภาวะตลาดหมี ก็ยิ่งไปกระทบกับบรรยากาศการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีให้ซบเซาแล้วก็ซึมเศร้ามากยิ่งขึ้นไปอีก สุดท้ายมันเป็นโดมิโนไปทั่วโลกเลยนะคะ และกระทบมาถึงแม้กระทั่งในไทยด้วยนะคะอย่างที่เราทราบกันในเคสของ Zipmex ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงแก้ไขปัญหากันอยู่นะคะ ยังเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบนะคะกับตัว Product Zip Up ของเขา ซึ่งเดี๋ยวเราก็ลองไปตามกันดูได้นะคะ แต่จุดเริ่มต้นมาจากตัว Terra Luna ไล่มายัง Babel Celsius แล้วก็กระทบมาที่ Zipmex ด้วยตรงนี้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้นมากมายมหาศาล แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบนความอยากได้อยากมีอยากเป็นบนความโลภของมนุษย์เนี่ย ก็ ทุกคนก็โดยส่วนใหญ่หรือว่าใครหลายๆคนก็แล้วกันนะก็พร้อมที่จะเข้าไปโฉบเฉี่ยวเข้าไปเก็บเกี่ยวทุกเมื่อที่เราเห็นว่านั่นคือโอกาสในการทำกำไร มันทำให้ที่สุดแล้วเนี่ยลูน่าเนี่ยจริงๆก็ยังไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปเลย เพราะว่าก็ยังมีคนเข้าไปเก็งกำไรอยู่นะคะ หวังที่จะทำเงินจากมัน ก็ปรากฏว่ากลุ่มนักพัฒนาที่เขายังรักบล็อกเชน Terra ในเวอร์ชันเดิมอยู่เนี่ย ก็พยายามที่จะฟื้นชีพให้ Terra กลับคืนมาได้นะคะ หลังจากเหตุการณ์ล่มสลายในครั้งนั้นเนี่ย มันก็เกิดการแยกบล็อกเชนออกไป เรียกว่าการ hard fork นะคะ ก็ทำให้เกิดตัว Terra Luna ตัวใหม่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เขาก็ใช้ชื่อย่อตัวใหม่ที่เขา แยกออกไปเป็น Terra 2.0 เนี่ย เขาใช้ชื่อย่อว่า Luna เฉยๆนะคะ ใช้ Luna เฉยๆ ส่วนตัวเดิมที่ยังคงอยู่ที่ยังประคับประคองกันอยู่นะคะ เอาคำว่า Classic เติมเข้าไป เรียกว่าเป็น Luna Classic ซึ่ง Luna Classic นี่แหละที่กำลังยื้อชีวิตกันอยู่ในตอนนี้ ที่กำลังรุมเข้ามาเก็งกำไรซื้อขายกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็จะมาคุยกันต่อนะคะว่า เอ๊ะ แล้วนี่หรือเปล่าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในช่วง 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ Luna Classic เนี่ยบวกขึ้นมาตั้ง 100% นะคะ เหตุการณ์ก็คือว่าที่ดิฉันนั่งทำข่าวอยู่เนี่ยนะคะ สังเกตได้ว่าราคาของ Luna Classic เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าก็จะมี Take Profit บ้างแหละระหว่างทางนะคะ แต่มันก็ยังเป็นเทรนด์ที่มันปรับเพิ่มขึ้น อันนี้ต้องบอกว่าเป็นทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่แค่ในไทย ซึ่งในไทยตอนนี้ก็ มีการเปิดเทรดอยู่ที่ Bitkub Exchange ซึ่งก็เป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มี volume ที่เยอะที่สุดแล้วที่คนมาใช้บริการกันในตอนนี้นะคะ ก็ดิฉันก็เลยไปเช็คดูว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนมาเก็งกำไรกันเยอะจัง ก็ปรากฏว่านะคะพบว่า story นะคะเรื่องราวที่ขับเคลื่อนให้ สายซิ่งเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรกันเนี่ยก็คือการที่นักพัฒนาของเขาเสนอให้มีโปรแกรมการ เผาค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ เครือข่าย Terra Classic นะคะมีแผนที่จะนำระบบการเผาทำลายค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมมาใช้ ข้อเสนอก็คือว่าให้มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากการใช้งานบล็อกเชน Terra Classic นะคะ 1.2% แล้วก็นำค่าธรรมเนียมที่เก็บมาเนี่ยแหละค่ะมาเผาทำลายทิ้ง ถามว่ามันดียังไง อย่างที่ดิฉันเล่าไปในตอนต้นนะคะว่าตอนที่เหรียญ UST หลุดเพกเนี่ยกลไกของมันก็ไปสั่งให้ผลิตเหรียญลูน่าออกมาเนี่ยมหาศาลเลยเพื่อที่จะรักษามูลค่า แต่ท้ายที่สุดมันก็เอาไม่อยู่ แต่สิ่งที่มันเหลืออยู่ก็คือเหรียญลูน่า ที่มันถูกผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะมันยังอยู่ ดังนั้นการที่ทางทีมนักพัฒนาเสนอให้มีการเผาทำลายเหรียญที่เครือข่ายได้รับเข้ามาจากการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยค่ะ มีเป้าหมายก็เพื่อว่าจะให้ลูน่าเนี่ยค่ะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มี การลดจำนวนลงให้เหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆในลักษณะของการเกิดสภาวะเงินฝืด เริ่มคุ้นๆไหมคะเงินฝืด ตรงนี้มันเป็นคำที่มีการพูดถึงกับตัวบล็อกเชน Ethereum ที่เขาจะเข้าสู่ The Merge นะคะ ซึ่งก่อนจะมาถึง The Merge ก่อนหน้านั้นเขาก็มีกลไกเผาค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะลักษณะของ Luna ที่กำลังจะทำก็เหมือนกันจะมีการเผาค่าธรรมเนียมทิ้งแต่นะคะต้องขอบอกคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่า เรื่องนี้จะต้องผ่านมติโหวตก่อน นั่นก็คือ ถ้าข้อเสนอนี้ผ่านการโหวตหรือว่าการเห็นชอบจาก Terraform Labs นะคะ เขาถึงจะนำกลไกการเผาค่าธรรมเนียม มาเริ่มใช้บนเครือข่าย Terra ในวันที่ 20 กันยายนนี้ เอ๊ะ ถามว่ามันจะมีการโหวตผ่านหรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้นะคะ ต้องรอผลโหวตเพียงอย่างเดียว แต่นะคะ ดูเหมือนว่าทางทีมนักพัฒนาเนี่ยเขาจะดันให้มันผ่าน เพราะมีรายงานว่า ถ้าข้อเสนอนี้ถูกตีตกไป แต่กลุ่มนักพัฒนาใหม่ของเครือข่าย Terra Classic ซึ่งเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่ม Terra Rebels นะคะ หรือกลุ่มกบฏ Terra เนี่ยค่ะ เขาจะเปิดตัวเว็บไซต์ เปิดตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชัน นะคะ ขึ้นมาเป็นของตัวเองต่างหาก เพื่อสนับสนุนระบบการเผาทำลายค่าธรรมเนียมค่ะ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะคะ เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยจะโหวตไปทำไมว่า ต่อให้ผ่านหรือไม่ผ่านเขาก็จะเอาให้ผ่านอยู่ดีนะคะ ก็อันนี้ต้องติดตามกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอาล่ะค่ะ ทีนี้ในช่วงระหว่างนี้ค่ะ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละนะคะ ยังอยู่ในช่วงของการโหวต แต่ราคาที่ปรับขึ้นมา 100% ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยแหละ นะคะ แห่เข้าไปเก็งกำไรกันนะคะ จนกระทั่ง Terra Classic เนี่ย เหรียญขึ้นมาใหญ่เป็นอันดับที่ 26 ของโลกแล้วนะคะ และดิฉันก็ต้องฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่า ธรรมชาตินะคะ มัน การเก็งกำไรมันมีได้มันก็ต้องมีเสียนะคะ ใจแข็งกันสักนิดนึงนะคะ ท่านไหนที่กำไรแล้วเนี่ยก็ แต่ก็พูดยากเนาะ ถ้าบอกว่าอุ้ยพี่พอเถอะพอเถอะนะคะ ก็ความอยากของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน แต่ฉันคิดว่า ได้กำไรแล้วเนี่ย ถอยๆออกมาหน่อยบ้างก็ดี เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะขึ้นไปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะลงไปอย่างเดียว มันมีขึ้นขึ้นลงลง แล้วตอนนี้มันก็ขึ้นมาหลายวันพอสมควรแล้วนะคะ เผลอๆไม่กี่วันนะ เราอาจจะเจอแรงกระแทกอย่างรุนแรงก็ได้นะคะ ดิฉันก็บอกไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ใช่คนที่มีความรู้หรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องทางเทคนิคนะคะ ดิฉันเชื่อว่าบางท่านอาจจะเชี่ยวชาญหรือว่าเก่งในตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ยังไงก็ฝากแหละนะคะ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะคะ จริงๆมันคือเงินในกระเป๋าของเราเองแหละ แต่ว่าก็ขออนุญาตฝาก กัน นิดนึงนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีแหละ เราไม่รู้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่า มันเทรดกัน 24/7 นะคะ มันไม่ได้มีหยุดพักเหมือนตลาดหุ้นนะคะ ทุกเสี้ยววินาทีมีความหวาดเสียวอยู่เสมอนะคะ สำหรับวงการคริปโตเคอเรนซี โดยเฉพาะกับลูน่าที่โอ้โหซิ่งมากเหลือเกินนะคะ และค่ะ ดิฉันขอฝากเป็นพิเศษเลยสำหรับเพื่อนๆนักเทรดชาวไทยนะคะ แน่นอนส่วนใหญ่ก็น่าจะเทรดเก็งกำไรกันอยู่ที่เว็บเทรด Bitkub นะคะ เข้าไปอ่านในรายละเอียดคำเตือนของเขาดีๆนะคะ คลิกเข้าไปอ่านกันนิดนึง เขาทำไฮไลท์ตัวอย่างหนาไว้เลย อย่างหนาสีดำนะ เขาก็บอกว่า เขากำลังอยู่ระหว่าง พิจารณาคุณสมบัติของลูน่า คำว่าพิจารณาคืออะไร พิจารณาก็คือจะถอดหรือไม่ถอดออกดีนะ คิดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเขาไม่คิดจะถอดออก เขาจะมาบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ทำไม นั่นแปลว่าการถอดออกคือทางเลือกหนึ่งที่เขากำลังอยู่ระหว่างตัดสินใจนะคะ ไม่งั้นเขาไม่ใช้คำว่าพิจารณาอยู่ ดังนั้นฝากเพื่อนๆทุกคนให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เราไม่ทราบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ อนาคตของลูน่านะคะจะเป็นยังไงกันต่อ ก็มีการมองกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายไปเป็นเหรียญมีมหรือเปล่า หรือไม่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนไปได้จริงๆ มันอาจจะทำให้ราคามันเนี่ย ปรับขึ้นไปได้อีกไหมนะคะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับพื้นฐานที่เปลี่ยนไป แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะคะ มันอยู่ที่ community นะว่าจะเอายังไงนะคะ เราก็เห็นแหละนะคะที่ผ่านมาเห็นกันเยอะแยะมากมาย บาง community ก็โอ้แข็งแรงมากเลย แต่เหรียญก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะ community ของ Doge แข็งแรงไหมแข็งแรง community ของ SHIB แข็งแรงไหม community ของ ADA แข็งแรงไหม มันออกได้หลายหน้ามากเลย แต่อยากให้ทุกท่านลองคิดดูนะคะว่า บทเรียนราคาแพงที่เราได้จาก Terra Luna เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ลองนำไปวิเคราะห์ไปทบทวนกันต่อนะคะ ฝากทิ้งไว้ท้ายนี้จริงๆแล้วขออนุญาตหยิบงานวิจัยของกลต.ซึ่งก็ได้ทำหลังจากที่เกิดวิกฤต Terra Luna ล่มสลายลงนะคะว่าอันนี้เป็นงานวิจัยที่สำรวจจากเทรดเดอร์ชาวไทยนะคะ ไม่ใช่ในภาพของทั้งโลกนะคะ พบว่า นักเทรดลูน่านะคะ 96% เนี่ยมีผลขาดทุน รวมๆแล้วเกือบ 1,000 ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่ง มีอยู่พฤติกรรมหนึ่งที่นำมาอธิบายนะคะ พฤติกรรมในการซื้อเหรียญลูน่าเขาเรียกว่าเป็นอคติในเชิงพฤติกรรม พบว่า ผู้ลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป หรือเรียกว่า overconfidence นั่นก็คือคาดการณ์โอกาสที่เราจะได้กำไรเนี่ยสูงกว่าที่ควรจะเป็น ในขณะที่ความเสี่ยง ที่ ฝั่งของการขาดทุนเนี่ยประเมินไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงนะคะ ดังนั้นฝากเพื่อนๆนะคะว่านอกจากโอกาสในการคาดการณ์ว่าเฮ้ยเราจะได้กำไรสูงกันแล้วนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะคาดการณ์ได้ ก็อย่าลืมในอีกฝั่งด้วยนะคะ ประเมินในฝั่งของความเสี่ยงที่จะขาดทุนไว้สูงเช่นเดียวกันด้วยนะคะ ไม่อคติไปในฝั่งไหนมากไปหรือว่าฝั่งไหนน้อยจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญเงินที่เราจะเอามาใช้ในการเก็งกำไรนะคะ ต้องไม่เดือดร้อนคิดเผื่อไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องสูญเสียเงินไปทั้งจำนวนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซี ฝากติดตามกันด้วย Cryptoverse Podcast ที่ช่อง YouTube efinanceThai TV แล้วก็ที่เพจ Crypto by efinanceThai กับดิฉันชัชยานะคะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ